ความฝันเกิดจากธาตุกำเริบ นี่เป็นประการที่สี่ ธาตุกำเริบหมายความว่า ธาตุไฟธาตุลม ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมในร่างกาย หรือธาตุดินด้วยกัน มันวิปริตผิดเพี้ยน หลับไปแล้วเกิดท้องอืดท้องเฟ้อ หรือนอนทับแข้งทับขาไม่ดี ลมเดินไม่สะดวก เลือดเดินไม่คล่อง อันนี้ก็ธาตุกำเริบได้ หรือบริโภคอาหารที่มันผิด เกิดท้องเสียขึ้นมา แต่ว่าง่วงนอนเต็มที ก็เลยหลับไป ในท้องมันปั่นป่วน หรือไปดื่มน้ำดื่มอะไร รวมทั้งดื่มน้ำเมา ดื่มน้ำที่มันมีโทษต่อร่างกายนะ มีโทษต่อท้องต่อไส้นะ มันเป็นเรื่องของทำให้ธาตุกำเริบ กำเริบ กำเริบเสบสาร ทำให้เกิดวิปริตผิดปกติขึ้นมา อาจจะเกิดอาการคลื่นเหียนอาเจียน อาจจะเกิดท้องอืดตึงปึ้งปังปึ้งปังขึ้นมา เหมือนกับว่าเกิดสงครามในท้องเราอย่างนั้น ยิงกันอุตลุด ขว้างระเบิดใส่กันอุตลุดธาตุกำเริบมันเอง ธาตุกำเริบอาจจะเกิดจากอาการป่วยไข้อย่างหนึ่ง ในท้องในไส้ไอตัวไอ้น้ำย่อยมันทำงานไม่ปกติ อาหารไม่ย่อย อาหารเป็นพิษ ก็ธาตุกำเริบได้นะ ธาตุกำเริบ บางทีก็รับประทานอาหารมากเกินไป เวลานอนนี่ที่จริงไม่ควรจะบริโภคอาหารแล้ว ทำให้ท้องว่างๆแล้วจะหลับสบาย แต่พออิ่มเกินนี่ธาตุมันก็กำเริบ พออิ่มเกินแล้วเราก็นอนนอนปั๊บอาหารมันย่อยยากนะ หรือดื่มน้ำมากเกินไป ดื่มน้ำมากเกินไปก็ทำให้ท้องไส้ผิดปกติได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรักษาดุลยภาพร่างกายให้ดี และธาตุจะไม่กำเริบ ไม่ฝันร้ายแน่นะ เท่านี้นะ สวัสดี